เราจะนำสมุนไพรแต่ละชนิดมาต้มเพื่อให้ถึงจุดเดือด โดยจะมีสิ่งที่ผุดขึ้นมา มีฟองอากาศขึ้นมา จะพอถึงจุดเดือดแล้วเราจึงนำแก้วบีเกอร์ลง ต่อไปจะเป็นน้ำเปล่า เราฉีดน้ำเปล่าลงไปในบีเกอร์ จะสังเกตได้ว่าเห็บนั้นยังสามารถเคลื่อนไหวได้และขาของมันยังขยับอยู่ จึงสรุปได้ว่าเห็บไม่ตาย เราจะนำฟ้าทะลายโจร มาฉีดลงไปในบีเกอร์ นาทีที่ 5 นาทีสุดท้าย ตัวเห็บยังคงขยับอยู่ แต่เคลื่อนที่อยู่ที่เดิม ขาของมันขยับอยู่ ตัวของมันไม่ค่อยขยับ เราจะนำมันออกจากบีเกอร์ จะสังเกตได้ว่าตัวของเห็บขามันยังขยับอยู่ จึงสรุปได้ว่าเห็บนั้นมันยังไม่ตาย เราจะนำตะไคร้แกงมาฉีดลงในบีเกอร์ นาทีที่ 5 นาทีสุดท้าย ตัวของเห็บไม่เคลื่อนที่แล้วขาของมันไม่ขยับแล้ว เราจะนำเห็บออกมาเพื่อดูผล ขาของมันยังขยับอยู่ จึงสรุปได้ว่าเห็บนั้นยังไม่ตาย นำผิวมะกรูดฉีดลงไปในบีเกอร์ นาทีที่ 5 นาทีสุดท้าย ตัวของเห็บไม่เกิดการเคลื่อนไหว ขาของมันไม่ขยับ ตัวของมันอยู่นิ่ง เราจะนำการเอาเห็บออกมาจากบีเกอร์เพื่อดูผลลัพธ์นั้นยังไม่ตาย มันยังปกติอยู่ เราจะนำน้ำใบยอมาฉีดลงในบีเกอร์ นาทีที่ 5 เห็บไม่เคลื่อนไหวแล้ว ขาของมัน <coughs> ไม่เกิดการขยับ ตัวของมันนิ่ง เราจะนำการเอาเห็บออกจากบีเกอร์เพื่อดูผลลัพธ์เห็บออกมาแล้วจะสังเกตได้ว่าขาของมันยังขยับอยู่เล็กน้อย ซึ่งสรุปได้ว่าเห็บอาจจะเกิดอาการมึน เลยทำให้ไม่ค่อยเดิน ใบชะพู เราจะเอาน้ำใบชะพูฉีดลงไปในบีเกอร์ นาทีที่ 5 นาทีสุดท้าย เห็บไม่เกิดการเคลื่อนไหว ขาไม่ขยับ ตัวไม่เคลื่อนไหว เราจะนำเห็บออกมาเพื่อดูผลว่าเป็นอย่างไร ขาของมันยังขยับอยู่ ซึ่งสรุปได้ว่าเห็บนั้นยังไม่ตาย เราจะนำไพลฉีดลงในบีเกอร์ เราจะนำ ตัวเห็บออกมาจากบีกเกอร์เพื่อดูผลลัพธ์ จะสังเกตได้ว่าตัวเห็บยังเกิดการเคลื่อนไหว ขาของมันยังขยับอยู่ ยังเดินปกติ ลำตัวของมัน ก็ค่อยๆขยับอยู่ สรุปได้ว่าเห็บนั้นยังไม่ตาย เราจะนำกระชายขาว ใส่ลงไปในบีกเกอร์ นาทีที่ 5 เห็บยังเกิดการเคลื่อนไหว ขาของมันขยับเล็กน้อย ตัวของมันค่อยๆขยับ ซึ่งขยับ เดินรอบๆบีกเกอร์ เราจะนำเห็บออกมาจากบีกเกอร์เพื่อดู จะสังเกตได้ว่าเห็บยังเกิดการเคลื่อนไหวอยู่ ขาของมันยังขยับอยู่เล็กน้อย ซึ่งสรุปได้ว่ามันยังไม่ตาย ขมิ้นชันเราจะนำขมิ้นชันใส่ลงไปในบีกเกอร์ นาทีที่ 5 เห็บ ไม่เกิดการเคลื่อนไหว ขาไม่ค่อยขยับ ตัวไม่ขยับ เราจะนำเห็บออกมาจากบีกเกอร์ เมื่อเวลาผ่านไปเพียงไม่กี่นาที เห็บก็เหมือนจะฟื้นตัวขึ้น และเกิดการขยับได้เหมือนเดิม ซึ่งสรุปได้ว่าเห็บนั้นไม่ตาย เราจะนำน้ำมะขามเปียกฉีดลงไปในบีกเกอร์ นาทีที่ 5 เห็บเกิดการ จะออกจาก บีกเกอร์ ซึ่งขาและตัวมันขยับ เราจะนำเห็บออกมาจากบีกเกอร์ สังเกตได้ว่า เห็บจะ ค่อยๆขยับเดิน จึงสรุปได้ว่า เห็บนั้นปกติดีและไม่ตาย สะเดาเราจะเอาน้ำสะเดาใส่ลงไปในบีกเกอร์ ให้โดนตัวเห็บ เห็บพยายามออกนอกบีกเกอร์ ซึ่งมันเคลื่อนไหวได้ปกติ เรานำออกมาจากบีกเกอร์ จะสรุปได้ว่า เห็บนั้นปกติดี มันไม่ตาย ทดสอบ ใบน้อยหน่าแล้วฉีดสเปรย์ลงไป ครั้งที่ 5 เห็บเกิดการเคลื่อนไหว เดิน ไปบนปากของบีกเกอร์
จะสังเกตได้ว่าเห็บนั้น ยังเดินได้ปกติ จึงสรุปได้ว่าเห็บยังไม่ตาย
เราจะนำน้ำกระเทียมใส่ลงไปในบีกเกอร์ นาทีที่ 5 นาทีสุดท้าย จะสังเกตได้ว่า ตัวของเห็บนั้นยังขยับได้อยู่ทั้งขาและตัว จึงสรุปได้ว่า เห็บนั้นไม่ตายและยังดีอยู่ เราจะทำการนำน้ำใบกะเพราฉีดลงไปในบีกเกอร์ เมื่อฉีดลงไปแล้วจะสังเกตได้ว่าตัวของเห็บนั้น ไม่ค่อยมีการเคลื่อนไหวขาขยับเล็กน้อย เข้านาทีที่ 5 ตัวเห็บไม่มีการเคลื่อนไหว เราจะ นำเห็บออกมา จะสังเกตได้ว่า ตัวเห็บไม่มีการเคลื่อนไหวทั้งตัวและขา สรุปได้ว่าเห็บตาย เราจะนำน้ำใบพลูฉีดลงไปในบีเกอร์ นาทีที่ 5 นาทีสุดท้าย เห็บพยายามเดินออกจากบีเกอร์ <coughs> ซึ่ง เราจะนำมันออกมาเห็นได้ว่าเห็บนั้นยังเดินอยู่ และเคลื่อนไหวอยู่ จึงสรุปได้ว่า เห็บนั้นปกติดีและยังไม่ตาย ใบหูเสือ เราจะนำสเปรย์ ฉีดลงไปในบีเกอร์ นาทีที่ 5 นาทีสุดท้าย เห็บ อยู่นิ่ง ไม่เกิดการเคลื่อนไหว ขาของมันขยับเล็กน้อย ตัวของมันไม่ขยับ เราจะนำเห็บออกมาจากตัวบีเกอร์ได้ว่าตัวเห็บนั้นไม่เกิด ยังขาของมันยังเกิดการเคลื่อนไหวอยู่ ตัวของมันไม่ค่อยเกิดการเคลื่อนไหว เลยสรุปได้ว่า มันแค่เกิดอาการมึนๆ แต่ไม่ได้ตาย เราจะนำใบกระมิงฉีดเข้าไปในตัวบีเกอร์ นาทีที่ 5 นาทีสุดท้าย จะสังเกตได้ว่าเห็บเริ่มเดินช้าลง ขาขยับ ได้บ้าง เราจะนำเห็บออกมาจากตัวบีเกอร์ จะสังเกตได้ว่าเห็บนั้นยังคงเคลื่อนไหวได้อยู่ แต่จะเดินช้าลง สรุปได้ว่า เห็บนั้นยังไม่ตาย
เราจะนำ ผลของน้อยหน่าฉีดลงในบีกเกอร์ นาทีที่ 5 นาทีสุดท้ายจะสังเกตได้ว่าตัวของเห็บไม่มีการเคลื่อนไหว จึงจะนำเห็บออกมาจากตัวบีกเกอร์ เมื่อนำออกมาแล้ว จะสังเกตได้ว่าตัวเห็บไม่มีการเคลื่อนไหวแล้ว จึงสรุปได้ว่าเห็บตาย